พื้นที่ติดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ด้านจังหวัดนครราชสีมา หรือทางด้านปราจีนบุรี เป็นพื้นที่ที่หลายๆ คนต้องการครอบครองกรรมสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนักธุรกิจข้าราชการหรือนักการเมือง โดยนักการเมืองที่ถูกปปช.ชี้มูล ทั้งคดีอาญาและผิดจริยธรรมร้ายแรง ร่วมกันออกโฉนดที่ดินรุกเขาใหญ่ และที่หลวงหวงห้าม มีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรี
เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนพาไปดูหลักแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี บริเวณนี้ที่อยู่ติดกับแนวเขตที่กรมชลประทานขอใช้พื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำลึกเข้าไปตามแนวเขตนี้ เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเป็นจุดที่เคยมีการค้นหาหลักแนวเขตซึ่งถูกเคลื่อนย้าย แนวเขตแผนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ผิดปกติคือหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่สำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ใช้ตรวจสอบการออกโฉนดที่ดินทั้ง3แปลง ในพื้นที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี คือโฉนดที่ดินเลขที่ 41158 ของนางกนกวรรณศรีจันทร์งาม โฉนดที่ดินเลขที่ 41159 ของนายสุนทรวิลาวัลย์ และโฉนดที่ดินเลขที่ 41160 ของนางสาวน้อยตุ้มพันธ์ ในการลงพื้นที่ไต่สวนของปปช.พบว่าการออกโฉนดทั้ง3แปลง โดยการอ้างซื้อต่อมาจากผู้ที่เคยทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อน แต่ข้อเท็จจริงพบว่าไม่มีการซื้อขายจริง ประกอบกับผลการอ่านแปลภาพถ่ายทางอากาศในช่วงปี 2546 ซึ่งเป็นปีที่ใกล้เคียงกับปีที่มีการทำการเดินสำรวจสภาพพื้นที่มีสภาพเป็นป่าโดยตลอดและที่สำคัญ ไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์
คดีนี้ก็ต้องยอมรับว่าพนักงานไต่สวนเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะครับทำให้การรวบรวมพยานหลักฐานใช้ระยะเวลาอันสั้นทั้งการรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารและ พยานบุคคลแต่ที่มันปรากฏข้อผิดปกติก็คือแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับในระหว่างเดียวกันแต่มีแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ถึง3เส้นซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติทางวิชาการในการ เขียนแผนที่นะครับการลงถ่ายทอดแนวเขต นะครับเนี่ยเป็นความผิดปกตินะครับ เราก็เลยได้ไปพิสูจน์นะครับว่าเอ๊ะอันนี้มันเกิดมาจากอะไร
การแปลภาพถ่ายทางอากาศของเจ้าหน้าที่กลุ่มภูมิสนเทศสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศของปปช.จะแสดงให้เห็นห้วงเวลาที่ชัดเจนขึ้น เส้นสีน้ำเงินคือปี 2558 ครอบแปลงที่ดินโฉนดทั้ง3แปลง ปี 2545 คือเส้นสีเหลืองจะเห็นว่าถูกถอยร่นลึกเข้าไป เช่นเดียวกับเส้นสีชมพูของปี 2536 ถูกถอยร่นเข้าไปบางส่วน และก็ทับซ้อนกับปี 2545 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปีที่เก่าที่สุดคือ 2535 ซึ่งเป็นสีเขียว กลับครอบคลุมแนวเขตทั้งสีเหลืองกับสีชมพู และใกล้เคียงกับเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งเส้นแนวเขตทั้งหมดครอบคลุมพื้นที่แปลงโฉนดทั้ง 3 แปลงที่ขีดเส้นสีแดงเอาไว้ นอกจากนี้ยังพบข้อเท็จจริงว่า แนวเขตป่าไม้ถาวรป่าเขาใหญ่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้จำแนกป่าเขาใหญ่ไว้เป็นป่าไม้ตามแนวเขตที่มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2513 และเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าแนวเขตป่าไม้ถาวรเป็นแนวเขตเดียวกันกับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ การออกโฉนดที่ดินทั้ง 3 แปลง จึงเป็นการออกโดยฝ่าฝืนระเบียบของกรมที่ดิน
ก็ปรากฏว่า แนวเขตที่แท้จริงเนี่ยคือเส้นแรกนะครับอันนี้เป็นการ ขีดที่ถูกต้องตามหลักวิชาการส่วนเส้นที่2และเส้นที่3เนี่ยมันเกิดจากเจตนาทุจริตของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์เดินสำรวจในแต่ละปีนะครับปีไอ้เส้นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เส้นที่2เนี่ยก็เดินสำรวจอีกปีหนึ่งอันนี้ ทำให้เราเห็นนะครับพฤติการหรือร่องรอยของอาชญากรรมว่ามีความพยายามแก้ไขแนวเขตหรือว่าขีดแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใหม่นะครับเพื่อให้พื้นที่ที่เดินสำรวจเนี่ยอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วที่เป็นคดีนี้คือเส้นที่3พยายามขีดล่นกินพื้นที่เข้าไปในเขตอุทยานที่แท้จริงอีกนะครับทำให้คดีเนี่ยอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับเป็นเจตนาที่จะเอาที่ดินของอุทยานเนี่ย ไปแสวงหาประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับก็คือตัวรัฐมนตรีและบุคคลที่มีชื่อนะครับ ในคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สำนักงานปปช.ได้ ดำเนินคดีไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากเรามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยด้านการอ่านแปลของศาลนะครับ ที่จะมาช่วยงานในด้านนี้แล้วก็กลุ่มงานภูมิศาสตร์สารสนเทศที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนงานไต่สวนของเราเนี่ยทำให้งานของเราเนี่ยได้พยานหลักฐานที่สำคัญและไม่สามารถโต้แย้งได้นะครับ
สำหรับการชี้มูลของคณะกรรมการปปช.ครั้งนี้ มีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 10 ราย เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวกับการเดินสำรวจและรังวัดแนวเขต 7 ราย และเป็นผู้ที่พาเดินสำรวจขอออกโฉนดที่ดินอีก 3 ราย ส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่ 7 คือนางกนกวรรณวิลาวัลย์ หรือศรีจันงาม หนึ่งในผู้นำเดินสำรวจ ซึ่งระหว่างถูกชี้มูลดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ถูกศาลตัดสินเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ส่วนคดีอาญาศาลอาญาทุจริตภาค 2 ยกฟ้อง อยู่ระหว่างคณะกรรมการปปช.ยื่นอุทธรณ์